titaree xiaowang789 สวัสดีค่ะ พักนี้เซียวจ้านอารมณ์ดีส่งความสุขมาให้แฟนๆ ต้อนรับวันอาทิตย์ ในวันหยุดพักผ่อนสบายๆ ของทุกคนน่ารักมากๆค่ะ
We both know the same thing. We're both compasses, and the people don't know what is on our heads. I'm looking for one little kiss on lips, but we try to run. I'm a
ค่าความนิยมในต่างแดนของเซียวจ้านได้ปรากฏขึ้นทันที หลังจากที่เซียวจ้านได้โพสต์ภาพวิดีโอ Special Effect Selfie เทรนด์ระดับโลกที่กำลังมาแรงที่สุดในขณะนี้ ประเทศบังคลาเทศติดอยู่ในอันดับที่ 5 ประเทศเวียดนามติดเทรนด์ในอันดับที่ 7 ประเทศสิงคโปร์ติดเทรนด์ในอันดับที่ 13 ประเทศมาเลเซียติดเทรนด์ในอันดับที่ 14 ประเทศบรูไนติดเทรนด์ในอันดับที่ 18 ประเทศชิลีติดเทรนด์ในอันดับที่ 21 และประเทศไทยติดเทรนด์ในอันดับที่ 27 พร้อมกันนี้ได้ติดเทรนด์อันดับหนึ่งในแอปโตอิน ในข้อความว่าเซียวจ้านเริ่มเล่นกับใบหน้าของเขาอีกครั้ง ความฮอตและความร้อนแรงของเซียวจ้าน เป็นที่ทราบกันดีว่าต่างประเทศได้ให้ความสนใจเป็นจำนวนมาก และมีเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ ด้วยบุคลิกที่สง่างาม จิตใจที่เรียบสงบ อ่อนโยน มีจิตสาธารณะ ในรายการวิทยุมาเลเซียจีน 988 FM เป็นหนึ่งในสถานีวิทยุจีนที่ใหญ่ที่สุด และได้รับความนิยมมากที่สุดในมาเลเซีย รวมทั้งยังเป็นสถานีวิทยุที่เก่าแก่ที่สุดในมาเลเซีย สำหรับเพลง Light Sport หรือเพลง Made to Love ของเซียวจ้าน ได้ครองแชมป์ในอันดับที่ 1 ของรายการวิทยุ 988 FM ต้องขอแสดงความยินดีกับเซียวจ้านด้วยนะคะ ทางด้านของหวังอี้ป๋อก็ได้มีภาพวิดีโอ ที่แสดงทักษะการเล่นสเก็ตบอร์ดของหวังอี้ป๋อน่ารักน่ารัก เป็นกิจกรรมสบายๆ ในระหว่างการถ่ายทำซีรีส์เรื่องนางโจร เป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วว่าหวังอี้ป๋อชอบเล่นสเก็ตบอร์ดเป็นอย่างมาก เป็นสิ่งเดียวที่หวังอี้ป๋อขาดไม่ได้ และมักจะพกติดตัวเป็นประจำ
We both know the same thing. We're both compasses, and the people don't know what is on our heads. I'm looking for one little kiss on lips, but we try to run. I'm a better with God when I see you right there, you let me wanting more. I'm looking for one little kiss on lips, but we try to run. I'm a Wicker, I'm a
อี้ป๋อ Official ได้อัปเดตว่า เพื่อขอบคุณทุกคนและความทุ่มเทที่จะปฏิบัติตามคำสาบาน แห่งความภักดีทุกครั้ง นักแสดงหนุ่มหวังอี้ป๋อ เข้าร่วมงาน Loyalty Create a New Journey ในปี 2021 กลุ่มงานศิลปะ Heart to Heart ของสถานีวิทยุและโทรทัศน์กลางของจีน ได้ไปที่หน่วยงานด้านความมั่นคงสาธารณะ เพื่อแสดงความเสียใจต่อหน่วยงานด้านความมั่นคงสาธารณะ คืนนี้เวลา 19 นาฬิกาพบกับรายการ Variety Channel ทางช่อง CCTV 3 รอบปฐมทัศน์ และจะมีการรีเพลย์ซ้ำในเวลา 22:30 น.ทางช่อง CCTV 1 Integrate Channel ค่ะ เตรียมพบกับความเซอร์ไพรส์พิเศษของหวังอี้ป๋อบนเวทีคืนนี้ ในเพลง Deserve for Glory สำหรับซีรีส์นางโจรก็ได้มีภาพไฮไลท์ของการถ่ายทำเล็กๆ น้อยๆ ซึ่งเป็นภาพของหวังอี้ป๋อที่กำลังนอนอยู่ และเจ้าลี่อิงก็ได้เขียนภาพวาดลงบนใบหน้าของหวังอี้ป๋อ รวมถึงเขียนภาพตาโตๆลงบนเปลือกตาของหวังอี้ป๋ออีกด้วย
We both know the same thing. We're both compasses, and the people don't know what is on our heads. I'm looking for one little kiss on lips, but we try to run. I'm
และสำหรับวันนี้พี่ปันต้องขอขอบคุณมากๆนะคะสำหรับการติดตามรับชม ขอบคุณมากค่ะ